สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 16 มกราคม 2568 วันนี้กองบรรณาธิการมหานครข่าวมีความคืบหน้ามอเตอร์เวย์ M8 หรือที่เรียกว่ามอเตอร์เวย์นครปฐม-ปากท่อ นะครับ ซึ่งล่าสุด นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้มีแผน นะครับที่จะยื่นให้ครม.ประชุมพิจารณาอนุมัติโครงการ ภายในไตรมาสแรกปี 2568 นี้ นั่นก็หมายความว่าภายในเดือนมกราคมกุมภามีนาเนี่ย3 เดือนนี้นะฮะ จะต้องมีการนำเรื่อง มอเตอร์เวย์ M8 นี้เข้าให้ครม.พิจารณาซึ่งก็คาดว่าครม.ก็น่าจะอนุมัติให้ทำโครงการนี้ครับผม โดยเว็บไซต์ข่าวของผู้จัดการออนไลน์นะครับได้ออนไลน์เมื่อวันที่ 8 มกราคม 2568 ที่ผ่านมานะครับโดยมีเนื้อหาใจความว่า นายสุริยะปักธงไตรมาสแรกปี 2568 ชงมอเตอร์เวย์ M8 เฟสแรกนครปฐม-ปากท่อ มูลค่า 6.1 หมื่นล้านบาทเข้าครม.ตั้งเป้าสร้างในปี 69 เพิ่มโครงข่ายลงใต้สมบูรณ์สั่งเร่งศึกษารูปแบบลงทุนใหม่หวั่นทางหลวงกู้สร้างโยธาเองจะไปกระทบกับเพดานหนี้สาธารณะ ซึ่งหลักใหญ่ใจความก็คือ 1 สร้างแน่ๆนะฮะโดย จะชงเข้าครม.ภายในมกราคมกุมภามีนาเนี่ยนะฮะ ซึ่งเมื่อเข้าครม.แล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ประเด็นที่2ก็คือจะต้องหาแหล่งเงินในการก่อสร้างเพื่อไม่ให้ไปกระทบกับหนี้สาธารณะนะครับซึ่งรูปแบบก็น่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนแบบ PPP รัฐร่วมลงทุนกับเอกชน ส่วนประเด็นที่3ตรงนี้สำคัญเพราะว่าเขาจะ ในเรื่องของการเนื้องานก่อสร้างเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น2เฟสนะครับตามที่เรารับรู้กันมามากพอแล้วล่ะก็คือเฟสแรก นะครับจากนครปฐมไปยัง ปากท่อส่วนเฟสที่2จากปากท่อไปชะอำ ซึ่งวันนี้ผมขอขยายความนะครับเกี่ยวกับเฟสที่2ว่าเขามีแผนอย่างไร ซึ่งตามรายงานข่าวเฟสที่2ปากท่อชะอำนั้นในช่วงที่ผ่านจังหวัดเพชรบุรีนี้เนื่องจากมีการต่อต้านแล้วก็เรียกร้อง ให้มีการปรับเปลี่ยนแนวเส้นทาง นะครับเขาก็เลยมีแนวคิดที่ให้ศึกษา นะเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนแนวทาง นะครับว่าจะไป จุดใดได้บ้างย้ำนะฮะว่าการก่อสร้างนี้ชาวบ้านเขา ยินดีที่จะให้สร้างนะแต่ว่าควรจะปรับเปลี่ยนแนวทางเพื่อลดผลกระทบกับชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่ง แนวโน้มในการปรับเปลี่ยนแนวเส้นทางจะไปทางใดเนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่า จะทำเป็นคลิปแยกออกมาอีกต่างหากเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้กองบรรณาธิการมหานครข่าวก็ขอขอบคุณสำหรับ การกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับขอบคุณครับ